สวัสดีครับ วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ที่ฮ่องกงแล้วครับ ตื่นเช้ามาครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับ ที่จะไปหาอาหารเช้ากินกันที่ตลาดแถวแถวโรงแรมนี่แหละครับ ก็อากาศสดใสนะครับ แตกต่างกับเมื่อวานโดยสิ้นเชิงที่มีพายุเข้านะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับว่าเช้านี้เราจะไปกินอะไรกันเนี่ยไปดูกัน
วันนี้วันกลับแล้วนะครับ เราตื่นเช้ามานะ ที่นี่มันจริงมันไม่มีอาหารเช้านะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปที่ร้านข้าวแถวนี้นะฮะ จริงๆพักโรงแรมที่ฮ่องกงไม่ต้องกินข้าวที่โรงแรมตอนเช้าก็ได้นะครับ เรามากินที่ตลาดสดกินเนื้อสดๆอย่างเงี้ยครับ อร่อยดี ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะฮะ มันมีร้านพวกโจ๊ก พวก ข้าวหน้าเป็ด ข้าวห่านอะไรนี้อยู่นะครับ เรากินตรงนั้นได้นะครับ แต่โรงแรมเราตอนเนี้ยครับ มันอยู่ในตลาดสดเลยดูสิ คือทุกอย่างเป็นตลาดสดหมดเลย แล้วก็มีแค่ วักอยู่อันเดียวเนาะที่มันเป็นโรงแรมนะ เออ อันนี้ก็โรงแรมเหมือนกัน The Stella Hotel Service อันนี้น่าจะดีหน่อยนะ อันนี้น่าจะดีหน่อยเพราะว่ามันแบบมันไม่ได้อยู่ในตลาดมากนะ เออเดินมามันก็จะอยู่ใกล้ๆกับเซเว่นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองก็ คนขายของทั้งวันเลยนะฮะ ไม่ทั้งวันหรอกก็ตอนช่วงเช้านี่เขาเริ่มขายของแล้ว แล้วก็จะมีรถแบบ รถรางนะ รถรางแบบเนี้ย ก็ขับผ่านด้วยนะครับ เดินจากนี้ไปไม่ไกลถ้าแนะนำก็พัก The Stellar น่าจะดีกว่านะครับ เออแต่ไม่เห็นห้องนะ ต้องไปดูในเน็ตอีกทีหนึ่งว่ามันดีแค่ไหน วันนี้เรามาเดินมากินข้าวเช้านะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก7:30นะ ซึ่ง ก็น่าจะมีข้าวเปิดไม่กี่ร้าน อันนี้คือ ร้านที่เรามากินขนมหวาน ขนมหวานอร่อยอันนี้ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ด เดี๋ยวเราไปดูกัน เขาบอกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ หิวยัง หิวแล้วเหรอ ป้าไม่หิวเลย
และแล้วเราก็ได้ร้านอร่อยกินอีกร้านหนึ่งแล้วครับ เป็นข้าวหน้าขาหมูอบนะครับแหม ชื่อ ออกยาวนิดนึงนะครับ ดูครับน่ากินมากเลยนะครับ หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศภายในร้านก็ยังไม่มีคนเข้ามากินกันเยอะมากเลยนะครับ มีเจ้าของร้านพูดคุยกับเพื่อนอยู่ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่โรงแรมต่อนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาเก็บข้าวของที่โรงแรมกันนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางไปที่สนามบินฮ่องกงนะครับ เราก็จะกลับไฟล์ตอนประมาณเกือบเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงนะครับ ระหว่างทางเองนะครับ เราก็นั่งรถบัสนะครับ เป็นนั่งคันเดิมเลยนะครับ A11 นะครับ ไปที่สนามบินนะครับ ระหว่างทางผมก็นึกย้อนกลับไปตอนที่เคยมาฮ่องกงสมัยก่อนเกิดโควิดนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเองนะครับ ก็มีความต่างกันอยู่บ้างนะครับ คือก่อนโควิดเองเนี่ยครับ ผู้คนดูมันเยอะๆนะครับ ดูมันวุ่นวายอะไรกันเยอะๆมากมายเลยครับ แต่พอมาครั้งนี้มันเหมือนผู้คนมันหายไป ก็พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเองอะครับ สมัยก่อนมันก็จะมีฝรั่งมาเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะเห็นแต่คนจีน มามากขึ้นกว่าฝรั่งอีกอะครับ ก็ สภาพโดยรวมที่ได้รับรู้ความรู้สึกก็ยังสนุกสนานกับฮ่องกงอยู่นะครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องบินแล้วนะครับเอ้ยอยู่ที่สนามบินแล้วนะ เหลืออีกประมาณสัก15 นาทีนะครับ เราก็จะไปถึงที่ gate ของเราแล้วนะครับ นี่
อันนี้หรือเปล่า
ฮะ
อันนี้หรือเปล่า
34เฮ้ยภูเก็ต มีฮ่องกง to ภูเก็ตด้วย
โอ้
เราไปภูเก็ตเราไปที่นี่ได้เลยนะ
แต่ป๊าบอกว่าภูเก็ตแพง
ใช่ภูเก็ตแพงแพง
ตั๋วแพง แต่ฮ่องกงตั๋วไปอันนั้นไม่แพง ทุกอย่างที่ฮ่องกงแพงหมดเลย
ตัวไปไหน เออ
คูณห้าจากที่ไทยเลย
เออ
อ่าฮะแต่ยกเว้น แต่ยกเว้นตั๋วเครื่องบิน
อืม
แต่ที่ ภูเก็ตอ่ะ
อืม
เออ ไม่มีอันไหนแพงหมดเลยมีแค่ตั๋วเครื่องบิน
อืม
อ่าฮะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือทั้งหมดของฮ่องกง rita กับป๊าป๊า นะครับ ชอบอะไรที่สุด เฮ้ ชอบอะไรที่สุด
ชอบของที่สนามบินที่สุด
อ้าว ป๊าชอบดิสนีย์แลนด์
อ่าฮะ rita เหมือนกัน rita ชอบ Frozen เครื่องเล่นที่สุด
อืม ป๋าชอบที่สุดก็คือตอนไหนเลยนะตอนที่นั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ลมมันพัดเข้ามา มันเย็นมากอ่ะมันเย็นแบบมันชื่นใจอ่ะ มันเอาลมจากข้างในอุโมงค์อ่ะใส่เข้ามาด้วย
คน ถ้าทุกคนมา ไปที่ดิสนีย์แลนด์นะห้ามพลาดคือเล่น Frozen เล่น Frozen แต่ถ้า ต้องเล่น Frozen เลยนะแต่ถ้าใครแบบแนวเสียวๆหน่อยก็เล่นอันนั้น Toy Story มันจะมี Toy Story 2 อัน มันจะมีแบบอันที่เป็นหมากับมันจะมีอันที่แบบเป็นรถแบบ เสียวมากอันนี้เสียวมาก
ซึ่ง rita ก็ จะเล่นเหมือนกันแต่ rita ไม่กล้าเล่นนะฮะเพราะว่ามันเสียวใช่ไหม
เสียวมากเดี๋ยวทุกคนไปดู วิดีโอเลยนะ
โอเค ก็เราจะขึ้นเครื่องกลับแล้วนะครับ ฮ่องกงที่ผ่านมา เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยคนน้อยลงเนาะ แล้วก็ รู้สึกมันอึดอัดเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาก็ได้นะครับ
บ๊ายบาย
สำหรับ เราสองคนก็พอแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บุยบุยไม่มี Labubu นะไม่มีนะไม่มี
แต่มีแต่บนชิชินะ
ได้แต่โมชิชิอย่างเดียวไม่มี Labubu โอเคบ๊ายบาย